ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่นำไปมอบให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ณ วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร เป็นครัวพระราชทานแห่งที่สี่ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โดยนายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทานในวันนี้ พร้อมทั้งมอบชุดทานน้ำใจฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบ ชุด และมอบอาหารปรุงสุกให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จำนวน ห้าร้อย ชุด พร้อมทั้งถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุและสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด โดยเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยยังได้มอบอาหารปรุงสุกใหม่แก่ประชาชนในชุมชนเขตปทุมวันและพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนต่างๆ เช่นชุมชนบ้านครัวใต้ ที่สถานีกาชาดที่ หก อรัญญประเทศเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดสระแก้ว ได้ร่วมกันปฏิบัติงานครัวพระราชทาน เพื่อนำอาหารไปมอบแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า บริเวณหน้าสถานีกาชาดที่ หก อรัญญประเทศเฉลิมพระเกียรติ หน้าธนาคารกรุงไทย และสถาบันการเงินบ้านโป่งคอม ตำบลผักขะ อำเภอวัฒนานคร เจ้าหน้าที่และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำอาหารที่ปรุงสุกใหม่จากครัวพระราชทาน ไปมอบให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอบางบัวทอง และอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี